ล้างมือให้สะอาดก่อนทำการตรวจ ฉีกซองน้ำยาทดสอบและบีบน้ำยาทดสอบทั้งหมดลงในหลอดสกัด นำหลอดสกัดวางลงในช่องของชุดตรวจ นำก้านสำลีออกมาจากห่อบรรจุภัณฑ์โดยอย่าสัมผัสฝั่งที่เป็นสำลี ใช้ก้านสำลีสอดเข้าไปที่รูจมูกลึกประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เซนติเมตร หมุนก้านสำลีอย่างน้อย 5 รอบ และปั่นก้านสำลีอย่างน้อย 2 รอบ ทำซ้ำที่รูจมูกอีกข้าง จุ่มก้านสำลีลงในหลอดสกัดที่มีน้ำยาทดสอบอยู่ หมุนก้านสำลีให้ผสมกับน้ำยาอย่างน้อย 10 รอบ บีบส่วนปลายของหลอดสกัด 5 ครั้ง เพื่อให้น้ำยาออกมาจากสำลีมากที่สุด นำจุกปิดหลอดมาใส่และเขย่าเล็กน้อย แกะห่อบรรจุตลับทดสอบ และวางตลับบนที่เรียบ หยดของเหลวตัวอย่างจำนวน 3 หยดลงในหลุมของตลับทดสอบ ควรอ่านผลทดสอบในช่วงเวลาที่ 10-15 นาทีเท่านั้น สังเกตที่ตลับทดสอบจะมีตัวอักษร C และ T อยู่ หากผลเป็นลบจะมีขีดขึ้นที่ตัว C หากผลเป็นบวกจะมีขีดขึ้นจำนวน 2 ขีด หากไม่มีขีดใดๆขึ้น หรือมีขีดขึ้นเฉพาะที่ตัว T แปลว่าไม่สามารถแปลผลได้ ให้ทำการทดสอบซ้ำด้วยชุดทดสอบใหม่ หยดน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกที่ตลับทดสอบ หลอดทดสอบ และก้านสำลี ทิ้งทุกอย่างลงถุงที่เตรียมไว้ มัดปากถุงให้มิดชิดแล้วเขียนที่ถุงว่าชุดตรวจโควิด-19 นำไปทิ้งลงถังขยะติดเชื้อหรือถังขยะอื่นๆ